อุกาสะ สาธุกัง ธัมมัง เทเสถะ อุกาสะ สาธุกัง ธัมมัง เทเสถะ อุกาสะ สาธุกัง ธัมมัง เทเสถะ ข้าพเจ้า ขอโอกาส ตุมเห ซึ่งพระผู้เป็นเจ้า เทเสถะ ขอจงแสดง ธัมมัง ซึ่งพระธรรม สาธุกัง ให้ดีด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จองเครื่องจากสี่ทุ่ม
เรนิพานโตปทายะ วัตติงสุตระปัญจสตาธิกานิทเวสวัจระสหัสสานิอเตคันตานิปัจจุบันกาลวะเสนะ สาวนะ ทวาทสมาสัสสะ
วันนี้สิบสี่ครับ
เจโตทัสสะทินัง ปัจจวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาจันเขตพาติ ชิริสุมมัสดุพระพุทธศาสนายุการ นับแต่วัน ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงได้ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พรรษาปัจจุบันสมัย กันยายนมาศวันที่สิบสี่ ปัจจุบันยังพระพุทธศาสนาอยู่การนับแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระบรมราชาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทที่จะพึงนับด้วยประการชนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมปีติสุขังเสติติความอิ่มใจในธรรมย่อม เป็นสุขตรงนี้
ธัมมวลัง วันทามิหัง ธัมมวลัง วันทามิหัง ธัมมวลัง วันทามิหัง ข้าพเจ้า ขอไหว้ ซึ่งพระธรรมอันประเสริฐ
อาหังสุนันโตปีติงละภามิ ข้าฟังอยู่ซึ่งธรรมย่อมได้ซึ่งความปีตินี้ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนามิลินปัญหาภาคสองว่าทั้งร้อยสอง คือพญามิลินมีข้อพระทัยว่าการที่พวกเรานิยมนับถือ พระปริต อยู่ทุกวันนี้ไม่มีประโยชน์อะไร พระอำนาจของพระปริตไม่ อำนาจของพระปริตไม่อาจ บรรดาในของกรรมต่างๆหมดไปได้จริง พญามิลินตรัสถามพระนาคเสนว่า ดูก่อนท่านพระนาคเสน เดิมพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวว่า ได้ตรัสไว้ว่า บุคคล ที่หนีไปซุกซ่อนในแผ่นดิน สถานที่ใดๆก็ตามก็ไม่พ้นอำนาจมัจจุราชความตายไปได้นั้น ภายหลัง กลับตรัสว่า อาจพ้นได้ด้วย อำนาจคุณของพระปริตรปัญหานี้ชอบกลอยู่ เจริญพระสวดพระปริตรอยู่รักษาตนอยู่เสมอ พรานป่าคอยดักถึงร้อยปีก็ไม่ติด ครั้นวันหนึ่งพญามลงเริ่มไม่ได้เสร็จ พระปริตรเสียประเดี๋ยวนั้นก็ติดบอกคนในพราน เรื่องนี้พระองค์เคยสดับมาบ้างไหม อ๋อเรื่องนี้เคยได้ฟังทีนี้ก็สอนทั่วโลกทีเดียว เอกยังมาเอกในเรื่องหนึ่งว่า ทานพที่เป็นบุตรของอสูรมารดาที่ชนก เก็บภรรยาก็ในปลอบ แล้วเกินเขาออกเข้าไปไว้ในท้อง เอานั้นวิทยาธรเข้าไปทางปากหาพิลมอยู่ได้นางในพระอบนั้น ขั้นทานบรู้ข้าวก็ คายพระอบเปิดออกดู ขณะที่เปิดพระอบนั้นวิทยาธรก็เหาะลอยหนีไปตามสบาย เรื่องนี้พระองค์เคยสดับมาบ้างไหม เรื่องนี้มีมานานแล้วได้ฟังสิ การวิทยาธรกำลังตนหนีไปในนั้นกำลัง อำนาจของพระปิดไม่ใช่หรือ อย่างนั้นสิ ถ้าเช่นนั้นกำลังของพระปิดก็มีอยู่น่าสิ พระปิดป้องกันคนได้ทั่วไปทุกคนหรือ ป้องกันเป็นบางคนบางคนก็ไม่ป้องกัน ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์ทั่วไปนะสิ ขอถวายพระพรโภชนาหารเป็นเครื่องรักษาชีวิตของคนทั่วไปทุกคนหรือไม่ เป็นบางคนพระผู้เป็นเจ้า ช่วยแนะนำหาบพิตร พระบาทถ้าบุคคลบริโภคมากเกินขนาดไฟท่าเจ้านั้นอาจลงจุกเสียดนั่นตายอย่างก็ได้ ถ้าบุคคลบริโภคอาหารเกิดจากสงสุกเสียดจนตายฉะนั้น อาหารก็รักษาชีวิตไว้ไม่ได้นะมัน สองไฟธาตุเป็นธรรมการย่อย อาหารเป็นสิ่งที่มีคุณจริงๆแต่ผู้บริโภคไม่รู้ประมาณ ไม่ได้ผ่อนรู้กับการผ่อนผันได้บอกเพราะมองในภาวะความเป็นอยู่ของตน ก็เลยเป็นเครื่องตัดทอนชีวิตไป ถ้าปริตกำบัง รักษาบุคคล บางคนบางคนก็มารักษา ประการหนึ่งที่พระพิษจะป้องกันไม่รักษาไม่ได้นั้น มีเหตุสามประการคือหนึ่งกรรมาวรณะ กำลังกรรมมันกั้นกันกั้นไว้เสียหนึ่งสองเลสาวรณะ เรียกเครื่องกั้นคือเช่นตัวอย่างพญาลูกดง เกิดติดบอกในฟังเพราะ เกิดเคลื่อนความละพันในราคะในหนังลูกโยงเริ่มจนจนส่วนพระปิดไป และประการที่สาม อาสาธารณะความไม่เชื่อถือให้มั่นคง พระปริตเทียมคุ้มครองกันได้ดีจริงแต่สัตว์มีกรรมสามประการ ดังกล่าวแล้วคอยกีดขวางไว้เสีย ดูคล้ายกับเป็นสิ่งที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไป อุปมาเหมือนมารดาผู้เมตตาในบทอุตสาห์ ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูตั้งแต่ต้นจนเติบใหญ่ ภายหลังบททงทำโทษทำผิดถูกโลกลงอาชญา มารดาก็อาจจะป้องกันจะอาจป้องกันบุตรของตนให้ลงอาชญายาได้หรือไม่มาบพิตร ไม่ได้เดียวเพราะเป็นความผิดของตนใครจะช่วยได้ พระผิดกรรมการ จะป้องกันป้องกันจัดได้ไม่ได้นะเพราะว่า เพราะว่าเป็นความผิดชั่วร้ายของสัตว์ทำไว้ตัดหนทางป้องกันเสียกันจะนั่นแหละมาบพิตร อ๋อดีละพระผู้เป็นเจ้า ท่านเข้าใจวินิจฉัยให้ข้าพเจ้า หายสงสัยไปได้ ขอหมดนาในปัญหาเรื่องพระพิษเป็นจนมาก ด้วย
ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ข้าพเจ้า ขอไหว้ พระธรรมอันประเสริฐ อันจบลงแล้วนี้
พระพุทธภาษิตอโกเทนะชิเนโกตัง พึงชนะความโกรธเขาในความโกรธของเรา อาสาทุงสาธุนาชิเนพึงชนะความไม่ดีเขาด้วยความดีของเรา สุวิชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ทุวิชาโนปราภโวผู้รู้ชั่วเป็นผู้ฉิบหาย ธรรมกาโมภวังโหติผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมทศโสปราภโวความผู้ครองธรรมเป็นผู้ฉิบหาย
ภันเต ข้าแต่เจ้าข้า อาหัง อันว่าข้าพเจ้า วันทามิ ก็ไหว้ ตุมเห ซึ่งเจ้าข้า ตุมเห อันว่าเจ้าข้า ขมัทะ ขอจงอดอปราทัง ซึ่งโทษ สัพพัง ทั้งปวง เม แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ภันเต ข้าแต่เจ้าข้า บุญยัง อันว่าบุญ มะยา อันข้าพเจ้า กะตัง ได้กระทำแล้ว สามินา อันเจ้าข้า อนุโมทิตพัง พึงชมชื่นยินดี บุญยัง อันว่าบุญ สามินา อันเจ้าข้า กะตัง ได้กระทำแล้ว ทาตพัง พึงให้ ไมหังแก่ข้าพเจ้าได้เถิด อาหัง อันว่าผู้ข้า อนุโมทามิ ขอชมชื่นยินดี สาธุสาธุ เป็นอันดีนักแล
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาโวภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะจิตจังมุทา ปะชายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสัพเพติโยอันว่าสัพพะเสลียดทั้งหลายทั้งปวง วิวัชชันตุจงเว้นสัพพะโรโควันโลกทั้งปวงวินัสตุจงฉิบหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายพระทั้งหลายใดจะมีแก่ท่าน สุขีดีคายโกภวะขอท่านจะมีความสุขมีอายุยืนเถิด อภิวาทานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตารโอธรรมาวัฏันสี่ประการอายุคือผู้เป็นผู้มีอายุยืน สุขังมีความสุขใจสุขใจพลังกำลังกายใจ